กลับมาติดตามชมข่าวกีฬากันค่ะ ทีมนักตบลูกยางหนุ่มนครราชสีมาคิวมินซีวีซียังคงรักษาสถิติไม่แพ้ใครอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยการตบเอาชนะทีมพิษณุโลก VC ไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 เซต ในการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 17 ฤดูกาล 2021-2022 ค่ะ ที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ มีการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 17 ฤดูกาล 2021-2022 เกมที่ 3 ของเลกที่ 2 เกมที่ 10 ของฤดูกาลนะคะ ก็เป็นการพบกันระหว่างทีมจ่าฝูง อย่างทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีอยู่ในเสื้อสีชมพูค่ะ ลงสนามพบกับทีมอันดับที่ 4 ของตารางอย่างทีมพิษณุโลก VC มาในเสื้อสีม่วงโดยทีมตบลูกยางหนุ่มแคทเดวิลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ยังไม่แพ้ให้กับทีมใดเลย ด้วยการเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด 9 เกม ติดต่อกันมีทั้งหมด 27 แต้มเต็มนะคะ ซึ่งผลงานในการลงสนามพบกันในเลกแรกเป็นทีมแคทเดวิลที่เป็นฝ่ายตบเอาชนะทีมพิษณุโลก VC มาได้ 3-0 เซต โดยในเกมนี้ทีมนักตบลูกยางหนุ่มแคทเดวิลก็ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามนำทีมมาโดยวันชัยทัพวิเศษกัปตันทีม บุญยนฤทธิ์วงทรเซตเตอร์นะคะ รวมไปถึง 2 ผู้เล่นต่างชาติค่ะ อย่างเซอร์กี้ เรซานอฟนะคะ แล้วก็จานิต้าสุรัตน์ค่ะ
โดยผลการแข่งขันค่ะเป็นทางด้านนครราชสีมาคิวมินซี VC ค่ะเล่นได้อย่างแน่นอนกว่านะคะตบเอาชนะพิษณุโลก VC ไปได้ 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-23 25-14 และ 31-29 เก็บชัยชนะเป็นเกมที่ 10 ติดต่อกันแล้วค่ะตอนนี้มีทั้งหมด 30 แต้มรั้งในตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปส่วนทางพิษณุโลก VC ยังคงรั้งอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางมี 14 คะแนนจากการลงสนาม 9 เกมค่ะ
ส่วนในประเภททีมหญิงนะคะ ทีมนักตบลูกยางสาวนครราชสีมาคิวมินซีวีซีทีมอันดับที่ 4 ของตาราง อยู่ในเสื้อสีชมพูค่ะ ลงสนามพบกับทีมอันดับที่ 5 ของตาราง อย่างทีมนครนนท์มาในเสื้อสีน้ำเงิน โดยผลงานในการลงสนามพบกันในเลกแรกก็เป็นทางด้านทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีที่เป็นฝ่ายตบเอาชนะทีมนครนนท์มาได้ 3-1 เซต ซึ่งในเกมนี้นะคะ ทั้ง2ทีมก็ต่างต้องการที่จะเก็บ 3 แต้ม เพื่อโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบไฟแนลโฟร์ต่อไปค่ะ
ผลการแข่งขันในเกมนี้ค่ะเป็นทางด้านทีมสาวของนครราชสีมาคิวเมนซี VC ค่ะตบเอาชนะทีมนครนนท์ไปได้ 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-17 25-15 และ 25-22 เก็บ 3 แต้มพร้อมกับรั้งอันดับที่ 4 ของตารางมี 15 คะแนนค่ะส่วนทางด้านนครนนท์ยังคงรั้งอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางมี 11 คะแนนจากการลงสนาม 10 เกมค่ะ